มื้อนี้ดาวบ้านสวนพาออกมาเลาะนาค่ะ นากับไฮ่นี่สิอยู่แถวๆเดียวกันค่ะ เพราะว่าบ้านของเฮาเฮ็ดทั้งไฮ่เฮ็ดทั้งนาแต่ว่านานี่ก็สิมีส่วนน้อยค่ะ เป็นบางคนที่เพิ่นเฮ็ดนาส่วนใหญ่แล้วเพิ่นสิเฮ็ดสวนลำไยกันค่ะ มาเบิ่งนาเขาทั้งบ้านซับตะลีอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีค่ะ นี่อันนี้เป็นนาเขาของไทบ้านเดียวกันค่ะ ในนาเขานี่เพิ่นก็สิปลูกบักฮุง ปลูกบักฮุงใส่น้ำคันแท่นาค่ะ บักฮุงก็ถือฝนหลายก็สิเป็นเหลืองๆ ตอนนี้เขาเพิ่นกำลังกำลังออกฮวงค่ะ มาเบิ่งเขาเพิ่น งามทั้งงามคือทางอีสานบอ อันนาเพิ่นหมองนี้ก็สิประมาณ ประมาณสองไร่สามไร่นี่ล่ะค่ะ พื้นที่ที่เพิ่นเฮ็ดนาค่ะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเลาะนาน้ำกันเด้อค่ะมื้อนี้ พุ่นนะ เขาเพิ่นก็ถือว่างามอยู่ ทางนั้นก็สิเป็นสระน้ำเด้อค่ะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางสระน้ำก่อน ข้างไฮ่นานี่ก็สิเป็นสระน้ำมีต้นน้อยนา ต้นมะเขียบมะเขียบทางอีสานเอิ้นนี่ค่ะ มีต้นน้อยนาอยู่ต้นหนึ่ง ข้างทางนี่ก็สิเป็นสระน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะนี่ ที่เพิ่นใส่เก็บกักน้ำเวลาหนาแล้งมาเพิ่นก็สิปั่นน้ำอันนี้ล่ะค่ะ ไปเฮ็ดนา ใส่แผงโซลาร์เซลล์นำค่ะ นี่ค่ะหนองน้ำขนาดใหญ่ สระน้ำขนาดใหญ่ นี่ค่ะ ปลากะหลาย แต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยเอากินจักเทื่อเพิ่นว่า ปลาเลี้ยงธรรมชาติ บ่ได้เอามาปล่อย มันมีเองของมันเพิ่นว่า นั่นอื้อบ่ยินเสียงบ่ยินเสียงปลาปลาเล่นน้ำปลาบอนบ่เขาเอิ้น เขาเพิ่นก็ออกฮวงแล้ว โอ้ยมื้อนี้แดดดีค่ะ หลังจากที่ ฝนฝนดีคักทางบ้านซับตะลี ทางใดก็ดีเนาะค่ะ ปีนี้ฝนดี เพิ่งสิแดดมานี่สองมื้อค่ะ อันนี้ละเป็นมื้อที่สองแผ่นดินก็สิแห้งแน่ ผลทั้งผลเพิ่นก็สิเฮ็ดหุ่น เฮ็ดหุ่นไล่กาไล่นก นี่ค่ะ นกก็หลายหลาย เขากำลังออกฮวงแล้วต้องมาเฝ้าค่ะ ต้อง ต้องเฮ็ดหุ่นไว้จังสิรอบรอบให้นาเลยรอบทุ่งนาเลยป้าได้ยินเสียงปลา ตึมตำตึมตำอยู่ เบิ่งต้นเขาเพิ่นค่ะ ต้นเขาเพิ่นก็ถือว่างามอยู่ซ้ำนี่ น่าสิเป็นข้าวเหนียว หรือข้าวเจ้าก็บ่ฮู้ <laughs> เดี๋ยวสิถามสิถามเจ้าของเพิ่นเจ้าของเพิ่นอยู่กระท่อมเพิ่นค่ะพามาเบิ่งฮวงเขากำลังออกค่ะ เบิ่งในจะเป็นงามคัก ถือว่างามถือว่ากอใหญ่อยู่ค่ะ บ่ได้ออกมานาหม้องนี้โดนละค่ะ เบิ่ง อุ้ยงามถ้าตอนเช้าสิงามกว่านี้อีกเด้นี่เพราะว่าตอนเช้านี่สิมีไอ้น้ำเกาะเกาะเทิงไอ้ฮวงเขาเนาะก็สิงามกว่านี้ ถือว่างามโอเคเลยล่ะค่ะนี่ เดี๋ยวสิย่างไปกระท่อม เจ้าของเพิ่นอยู่หันเพิ่นออกมาเฝ้าออกมาเฝ้านกเฝ้ากาเพิ่น อันนี้ก็สิเป็นต้นมักซิดาต้นฝรั่ง เคยมากินอยู่แสบดีดีมันหวานมักซิดาโบราณพันธุ์โบราณค่ะ มักซิดาหน่อยบ้านเฮาแต่ก่อนนะ ย่างไปเบิ่งนำกันค่ะ โอ้ออกมาจังสีมาเห็นเขาเห็นอันต้นเขางามๆจังสีก็มีความสุขค่ะ เห็นแล้วสีเขียวก็สดชื่นขนาดเลย ถ้ามาตอนช่วงที่ว่าแดดอ่อนๆ สีงามค่ะกว่านี้ค่ะอันนี้แดดมันจ้าแล้ว ต้นบักฮุงเพิ่นถือฝนหลาย ก็สิเป็นเหลืองๆแน่ค่ะ ก็พอได้ตำอยู่ บ่พอได้ตำพอได้เก็บขายพุ่นละค่ะนี่ ช่วงที่บักฮุงเป็นราคาเพิ่นก็ได้ขายอยู่ ใบก็สิใหม่เป็นโรคแล้ว เป็นโรคแล้วอีหลี <laughs> บักฮุงเพิ่น ฝนตกหลายบักฮุงบ่มักความเอ้บ่มักฝน อยู่เฮือนคือกัน เป็นโรคเบิด อุ้ยอ่อนซ่อน ทั้งนั้นก็สิเป็นกล้วยเป็นสวนกล้วยทั้งของเพิ่นทั้งนั้น ย่างไปเบิ่งนำกันอีกค่ะ เขาให้หน้าให้นี่หูซึกว่าสิงามให้ติดกระท่อมนี่คืองามกว่าหมู่เหรอ มาผู้เดียวบ่มื้อนี้
ตัดหญ้าป่ามันได้
บักฮุงเจ้าคือเป็นท่านี่ล่ะเหรอ เขาให้นี่งามงามแหม มีแตะกอใหญ่ๆมันไก่เถียง
เขาให้ปกตินะมันสิเกี่ยวได้มีสิบสอบเลย
บ่ ให้เดียวนี่ได้สิบสอบ
แต่ว่าปีนี้จักสิเป็นจังไดบ่ฮู้มันมันเพิ่นบ่ค่อยงาม
เขาอีหยัง
เขาสันปะตอง
เขาสั้นปะตองนี่ข้าวเหนียว
แม่นข้าวเหนียวสันปะตอง
อืม อันนี้มาหอดกระท่อมที่พักเพื่อนล่ะค่ะเบิ่งแน่อยู่ใต้ห่มใหม่โอ้ยเป็นตานอนเว้นดี
โอ้ยเย็น
นอนเฝ้า
เย็นสบายตัว
นอนเฝ้านก เครื่องครัวไปใส่เบิด
เครื่องครัวขุดนี่เยอะแยะเต็ม
อืม เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่เลย
ขนาดที่ช่วงเที่ยงก็เฮ็ดกินอยู่ที่
นี่ ได้บรรยากาศมีกาน้ำ <laughs> มีกาน้ำมีเตา แดดแล้วก็ร้อนเนาะ
มันก็ฮ้อน
มีนกมีหยังมากินข้าวแล้วบ่นี่
มีมีที่เราจะมาเฮ็ดหุ่นไล่กาน่ะ
เฮ็ดหุ่นไล่กาไว้เฮ็ด เฮ็ดไว้อันจักจุดล่ะ
หุ่นหลายจุดแล้ว ทุกไฮเลย
เบิ่ง มีทุกไห้ มันอยู่บ่ล่ะ
มันมันก็บ่อยู่ที่ที่แรกน่ะมันมันเป็นตะอยู่อยู่เอาไปมามันหนึ่งมันก็บ่อยู่
<laughs> มันชินแล้วมันก็บ่อยู่มันก็กินคือเก่าว่าติ
มันชินแล้ว
ทางนั้นเป็นแผงโซลาร์เซลล์ค่ะเนี่ย เวลาหน้าแล้งมากก็สูบน้ำเอาใส่แผงโซลาร์เซลล์สูบน้ำมาเฮ็ดนาได้อีกค่ะ
เปิดไว้บ่บ่ต้องบ่ต้อง
อันนี้ บ่ต้องง้อฝนเลยเพิ่นว่า มีโซลาร์เซลล์เพิ่นเฮ็ดนาสองเทื่อเด้ นาทงนี่เฮ็ดสองเทื่อเลย อันมองนี่เพิ่นสิเอาไว้เฮ็ดนาค่ะ เอาไว้เฮ็ดนากินข้าวแต่ว่าเพิ่นก็สิมีสวนลำไยของเพิ่นอีกอยู่ มาเบิ่งนาอีกทงหนึ่งหมองนี้ก็งามคือกันค่ะ เขาเขียวเลยแต่ว่านาหมองนี้บ่ทันได้เป็นฮวงข้าวอยู่ เบิ่งทิวทัศน์หมองนี้ค่ะ มีภูเขานำ บ้านข่อยเป็นบ้านติดชายแดน ชายแดนกัมพูชา ฝั่งทางนั้นก็สิเป็นประเทศกัมพูชาค่ะ มาเบิ่งนาเขาทงนี้ก็งามคือกันค่ะ นาสิเป็นเขา เขาคนละพันธุ์กับไอ้นาวังหันค่ะ เพราะว่านาวังหันน่ะนาสิเป็นเขาดอคิดว่า เบิ่งค่ะ กอเขาทั้งบรรซับตะลีก็งามคือกันค่ะ กอใหญ่ๆเบิ่งแหน่นี่ค่ะ กอใหญ่คัก นาหมองนี้บ่ทันออกฮวงอยู่ค่ะ มายืนอยู่หมองนี้โอ้ยทิวทัศน์งามค่ะ ลมเย็นสบาย เห็นวิวภูเขา เบิ่งแล้วสดชื่นขนาดเลยค่ะ นี่มักต้นตาลต้นนี้ ฝั่งทั้งนั้นฝากทั้งแนมเห็นลิบๆพุ่นก็สิเป็นสวนลำไยค่ะ เพราะว่าไทบ้านข่อยเพิ่นสิเฮ็ดเทิงสวนลำไยเทิงนาเขาเนาะ แต่ว่าก็สวนลำไยเนี่ยล่ะสิหลายกว่านาเขา เบิ่งค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นทางเมือบ้านค่ะ ทางก็สิเป็นประมาณนี้ ถ้าฝนบ่ตกก็สิดีแน่ค่ะ ถ้าฝนตกแล้วก็โอ้ยทางก็เละค่ะ ทางบ่ดีปานใด อืม เป็นทางเมือบ้านล่ะค่ะ